RAKGAME นะครับ วันนี้จะมานำเสนอเครื่อง Nintendo Switch V2 นะครับ อันนี้เป็นการทดสอบระบบเครื่องเบื้องต้นนะครับ อันนี้เปิดเครื่องรอไว้แล้วนะครับ อันดับแรกจะเป็นการทดสอบด้านอินเทอร์เน็ตนะครับ ต่อวันนี้ต่อผ่าน Wi-Fi ร้านนะครับ ใครสนใจซื้อเครื่องเกม PS4 PS5 Nintendo Switch ติดต่อร้าน RAKGAME ได้นะครับ หรือใครสนใจขายเครื่องเกม PS4 PS5 Nintendo Switch ติดต่อร้าน RAKGAME ได้นะครับ โอเค Wi-Fi สามารถต่อได้ปกตินะครับ ต่อไปเป็นการ test ระบบตัวจอยนะครับ เริ่มจาก ทดสอบอนาล็อกนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ โอเคอนาล็อกฝั่งซ้ายไม่มีการเดินเองนะครับ แล้วก็อนาล็อกฝั่งขวานะครับ โอเคไม่มีอาการเดินเองนะครับ ต่อไป test ระบบปุ่มนะครับ เริ่มจาก Joy-Con ฝั่งซ้ายนะครับ ปุ่ม L Z L Analog ซ้ายลงขวาขึ้น ปุ่มลบ ปุ่ม Capture แล้วก็ปุ่มด้านข้าง2ปุ่มนะครับ SR กับ SL แล้วก็ Joy-Con ฝั่งขวานะครับ ปุ่ม R Z R บวก Y X A B Analog ขวา แล้วก็ปุ่มด้านข้าง2ปุ่มนะครับ SR กับ XL โอเค ตัวจอยใช้งานได้ปกตินะครับ ต่อไปเป็นการทดสอบระบบการอ่านแผ่นของเครื่องนะครับ แผ่นที่ใช้ทดสอบคือแผ่น C4 นะครับ อันนี้ใส่ไว้ในเครื่องนะครับ เราลองถอดดูอีกรอบก็ได้ครับ นี่นะครับ แผ่นที่ใช้ทดสอบนะครับ โอเค เครื่องสามารถอ่านแผ่นได้ปกตินะครับ อันนี้มีใครสนใจซื้อเครื่องเกม PS4 PS5 Nintendo Switch ติดต่อร้าน RAKGAME ได้นะครับ หรือใครสนใจขายเครื่องเกม PS4 PS5 Nintendo Switch ติดต่อร้าน RAKGAME ได้นะครับ อันนี้เป็นการทดสอบระบบเครื่อง Nintendo Switch V2 นะครับ ก่อนจัดส่งให้ลูกค้านะครับ โอเค โดยรวมตัวเครื่องสามารถอ่านแผ่นได้ปกตินะครับ โอเค สามารถอ่านแผ่นได้ปกตินะครับ ต่อไปเป็นการทดสอบระบบทัชสกรีนของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ต่อ dot ออกทีวีนะครับ สอบระบบ dot นะครับ ทดสอบระบบ dot นะครับ โอเค ภาพออกทีวีปกตินะครับ dot ไม่มีปัญหานะครับ ต่อไปทดสอบระบบทัชสกรีนนะครับ ระบบทัชสกรีนนะครับ ทัชสกรีนปกตินะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่อุดหนุนร้าน RAKGAME ครับ